รีวิวการใช้งาน PlayStation Portal 7 เดือนเต็ม คลิปนี้ก็จะมารีวิวเจ้า PlayStation Portal นะครับ หลังจากที่เราใช้งานกันมา 7 เดือนเต็ม ดูว่าการใช้งาน 7 เดือนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่สเปคของตัวเครื่องก่อนนะครับ เริ่มด้วยที่ตัวหน้าจอของเขานะครับ หน้าจอก็คือจะมีขนาด 8 นิ้วนะครับ LCD ก็ refresh rate อยู่ที่ 60 Hz นะครับ ซึ่งหน้าจอตัวเนี้ยเจ้า PlayStation Portal ถือว่าทำมาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ หลังจากที่ประสบการณ์การใช้งานเนี่ย เหมือนเพื่อนๆเนี่ยใช้ PlayStation Portal เนี่ยได้ประสบการณ์เดียวกับที่ใช้ในการเล่นเกมกับจอทีวีเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทางทีมของ Sony เนี่ยให้ทีมของทาง Bravia เนี่ยมาจูนจอไอตัว PlayStation Portal นี้ให้ด้วยหรือไม่นะครับ เพราะว่าประสบการณ์ที่ได้เนี่ยก็คือเหมือนกับเล่นกับจอทีวีเลยจริงๆ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของขนาดและก็การถือจับนะครับ ขนาดของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 418 กรัมนะครับ ก็ตัวเครื่องก็ไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป ฉะนั้นเนี่ยการถือจับก็จะค่อนข้างที่จะคล่องมือแล้วก็จับกระชับมือนะครับ เพราะว่าตัวก้านจับเนี่ยก็เป็นแบบเดียวกับจอย DualSense ฉะนั้นเนี่ย feeling การจับการสัมผัสก็จะเหมือนกันนะครับ ส่วนฟังก์ชันต่างๆนะครับ เจ้า PlayStation Portal ก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้เหมือนกับจอย DualSense นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Trigger รวมถึงการสัมผัสที่ Touchpad นะครับ ก็สามารถทำได้แล้วเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของระบบของเสียงนะครับ ก็เจ้า PlayStation Portal เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของระบบเสียงเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็ถือเป็นข้อจำกัดเลยนะครับ เพราะว่าระบบเสียงเนี่ย ถ้าไปเทียบกับคู่แข่งไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch หรือว่า PC Handheld อย่าง ROG Ally เนี่ย ระบบเสียงของเขาเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับ หรือแม้แต่ไปเทียบกับพวกสมาร์ทโฟนนะครับ ก็เจ้า PlayStation Portal ระบบเสียงก็ยังสู้พวกสมาร์ทโฟน พวกรุ่นเรือธงฝั่งทั้ง iOS และก็ Android ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆซีเรียสเรื่องของลำโพงเนี่ยอาจจะต้องต่อกับตัวหูฟังนะครับที่เป็น wireless ของเขานะครับ ก็จะทำให้การใช้งานในเรื่องของเสียงเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ก็จากประสบการณ์การเล่นเกมครับ อย่างเช่นเกม Action นะครับ เกมที่เล่นก็คือเกม Stellar Blade นะครับ อย่างเกม Stellar Blade เนี่ยก่อนที่จะใช้เจ้า PlayStation Portal นะครับ ก็คือเราเล่นในส่วนของ PS5 มาก่อนนะครับ ก็ถ้าเราเล่นในส่วนของ PS5 ก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไร พอมาเล่นกับเจ้า PlayStation Portal นะครับ ส่วนที่เจอก็คือเรื่องของการ delay นะครับ ก็เจ้า PlayStation Portal เนี่ยมันจะมีการ delay อยู่นิดนึงนะครับ ซึ่งไอการ delay อยู่นิดนึงเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ตอนที่เรา dash หลบหรือว่าเราทำจังหวะ parry นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเรากะจังหวะไปแล้วเนี่ยมัน parry ไม่ได้หรือว่ามัน dash หลบไม่ได้นะครับ ตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันกดไม่ติด เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เล่นกับเครื่อง PS5 เนี่ยเราได้ทำการจังหวะแบบเดียวกันเนี่ยมันสามารถหลบได้แล้วก็ parry ได้นะครับ พอมาใช้เจ้า PlayStation Portal เนี่ยมันกลับ dash ไม่ได้แล้วก็หลบไม่ได้ครับ อันนี้ก็คือมันมีการอาการ delay นั่นเองนะครับ ส่วนเกมต่อไปก็จะเป็นเกมขับรถนะครับ อย่างเกมขับรถที่เราใช้เล่นก็คือเกม Gran Turismo 7 นะครับ ก็อย่างเกม Gran Turismo 7 เนี่ยใช้เจ้า PlayStation Portal เนี่ยครับ ก็มีความรู้สึกเลยนะครับว่าตอนที่เราเข้าโค้งเนี่ยมันมีการเข้าโค้งที่ช้ากว่าการเล่นกับเครื่อง PS5 โดยตรงนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดนะครับว่ามันจะเข้าช้ากว่า แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเล่น PlayStation Portal เนี่ยเราเล่นใน PS5 มาก่อน ซึ่งเราเล่นใน PS5 เนี่ยเล่นกับด่านนี้ใช่ไหมครับ สนามนี้รถรุ่นนี้คันนี้เนี่ยเราเข้าโค้งโค้งเดียวกันเนี่ยในเครื่อง PS5 เนี่ยเราสามารถเข้าโค้งได้เร็วกว่านะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันเราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า แต่พอได้ลองทั้ง PS5 แล้วก็ PlayStation Portal นะครับ ใช้สนามเดียวกัน โค้งเดียวกัน รถรุ่นเดียวกันเนี่ยอันนี้เห็นเลยนะครับว่ามันเข้าโค้งได้ช้ากว่า ก็นั่นเป็นเพราะว่ามันมีอาการ delay ของเครื่องนั่นเองนะครับ เจ้า PlayStation Portal เนี่ยก็จะมีอาการ delay อยู่นิดนึงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกมยิงนะครับ ส่วนเกมยิงเนี่ยเราก็เล่นได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็เล่นได้สะดวกแล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้ครบครันเหมือนจอย DualSense นะครับ ส่วนเกมพวกเกม RPG หรือว่า Turn Based เนี่ยหรือว่าเกมคลาสสิกเนี่ยก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของอาการ delay อะไร อันนี้เนี่ยต้องบอกว่า PlayStation Portal เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับกับการเล่นเกมพวกนี้นะครับ รวมถึงเกมที่จะต้องใช้ในการฟาร์มเวลฟาร์มเหรียญฟาร์มอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าฟาร์มของเนี่ย PlayStation Portal เนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับว่ามันเหมาะมากนะครับ เพราะว่าพวกเกมฟาร์มอะไรพวกนี้เนี่ยเราไม่ได้จริงจังในการเล่นกับมันมากมายเท่าไหร่ เพราะว่าเราต้องการฟาร์มของอย่างเดียว ฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเล่นชิลๆสบายๆไม่ซีเรียสนะครับ ก็เจ้า PlayStation Portal เนี่ยก็คือสามารถไปนอนเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ ก็คืออันนี้จะเหมาะมากสำหรับพวกแบบว่าเกมฟาร์มนะครับ ก็ใครที่เป็นสายฟาร์มชอบฟาร์มนะครับ อันนี้ก็คือเหมาะมากเลยทีเดียว ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของเจ้า PlayStation Portal นะครับ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีทั้งต่อเน็ตมือถือ เน็ตบ้าน แล้วก็เน็ต Wi-Fi สาธารณะนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของเน็ตมือถือก่อน อย่างเน็ตมือถือเนี่ยก็จะมีทั้งต่อทั้งแบบ 4G และก็ 5G นะครับ จากประสบการณ์การใช้งานมานะครับ ก็จะแนะนำว่าให้ต่อเป็นเน็ต 5G ไปเลยจะดีกว่านะครับ เพราะว่า การทดลองในการต่อเน็ต 4G แล้วเนี่ยมันมีความไม่เสถียรสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแล้วเนี่ยบางครั้งติดติดดับดับหลุดหลุดนะครับ รวมถึงการเล่นเกมเนี่ยบางทีเล่นๆอยู่ก็ภาพก็กระตุกนะครับ เพราะว่าสัญญาณ 4G ไม่ได้เสถียรนะครับ พอเปลี่ยนมาใช้งานสัญญาณ 5G เนี่ยโหเสถียรลื่นกว่า 4G เยอะมากๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจะซื้อไปแล้วก็ไปเชื่อมต่อเน็ตมือถือเนี่ยก็แนะนำให้เป็น 5G นะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของระบบ Wi-Fi ของการต่อ Wi-Fi บ้านนะครับ ส่วน Wi-Fi บ้านเนี่ยได้ทำการต่อแล้วนะครับ ก็คือลื่นไหลไม่มีปัญหาก็ต่อได้ทั้งคลื่น 2.4G และก็คลื่น 5G นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Wi-Fi เนี่ยให้เพื่อนๆเช็คตัวที่เราเตอร์ของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าเราเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยมีความเสถียรมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าจากประสบการณ์นะครับ ก่อนหน้าที่จะใช้ PlayStation Portal นะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยผมได้ใช้เป็นเน็ตบ้าน True นะครับ ซึ่งเน็ตบ้าน True เนี่ยก็คือจะเป็นเราเตอร์จะเป็น 6 เสานะครับ ก็คือจะเป็นกิกะบิตของเขา อันนี้ก็คือตอนที่ใช้ True อยู่เนี่ยก็คือใช้งานลื่นไหลได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่พอตอนหลังผมได้ทำการเปลี่ยน เน็ตบ้านไปเป็นของ AIS นะครับ ซึ่งเน็ตบ้านของ AIS เนี่ยตัวเราเตอร์ที่เขาให้มาก็คือจะเป็นตัวแค่ 2 เสาครับ คือเป็นเราเตอร์เล็ก และสิ่งที่ผมเจอก็คือพอมาเป็นเน็ตบ้านของ AIS แล้วเนี่ยปัญหาที่เจอคือเล่นๆอยู่แล้วมันมีอาการกระตุก มีอาการหลุดๆติดๆดับๆ ซึ่งลักษณะเนี้ยตอนที่ใช้เน็ตบ้าน True เนี่ยก็คือมันไม่ได้มีปัญหาอันนี้เลย ก็แสดงว่าอันเนี้ยผมดูแล้วครับว่ามันเป็นที่เราเตอร์นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการซื้อเราเตอร์ใหม่นะครับ ก็เราเตอร์ที่ผมซื้อก็คือเป็นตัวของ TP-Link นะครับ พอซื้อเราเตอร์ใหม่เนี่ยแล้วเราก็ได้ทำการต่อแบบ Bridge Mode นะครับ ซึ่งการต่อแบบ Bridge Mode เนี่ยมันก็จะทำให้เร็วและก็เสถียรกว่าการที่เราต่อตรงกับทางผู้ให้บริการโดยที่เขาแถมเราเตอร์ให้มานะครับ ซึ่งประสบการณ์ที่ได้ก็คือเล่นแล้วก็ลื่นไหลมากกว่าเดิมนะครับ เล่นทั้งในการเล่นเกมและก็การใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ รวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดติดดับดับค้างค้างหรือว่าเล่นๆอยู่หลุดนะครับ ก็คือหายหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นที่เราเตอร์นั่นเองครับ อันนี้ก็คืออยากจะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อ PlayStation Portal เนี่ย เพื่อนๆต้องนึกถึงคำนึงถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตมาเป็นอันดับแรกเลยนะครับ เพราะว่าการใช้งาน PlayStation Portal เนี่ยก็คือถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็คือไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ เรื่องของความเสถียรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาณรวมถึงเราเตอร์เนี่ย อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปเช็คดูให้ดีนะครับ ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้านของเพื่อนๆเนี่ยมีการส่งสัญญาณที่มาเต็ม speed ไหมรวมถึงเราเตอร์ด้วยครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะใช้เราเตอร์ที่เป็นตัวเก่ามากๆเนี่ยโดยเฉพาะเราเตอร์ที่ผู้ให้บริการแถมมาเนี่ยมันก็ จริงๆมันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพจริงๆ ก็คือต้องซื้อเราเตอร์แยกมาเปลี่ยนเองนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปก็คือการเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะนะครับ ก็อย่างตัวเฟิร์มแวร์อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ตัว Wi-Fi สาธารณะก็ได้ทำการอัปเดตนะครับ และอันนี้ผมก็ได้ไปลองมาแล้วนะครับ โดยที่ Wi-Fi สาธารณะเนี่ยผมก็ได้ไปลองที่ร้าน Starbucks นะครับ ก็อย่าง Wi-Fi สาธารณะเนี่ยของทาง Starbucks เนี่ยก็จะใช้เป็นของ AIS Fiber นะครับ ผมก็ได้ทำการต่อ Wi-Fi สาธารณะกับตัวทาง AIS Fiber ไปนะครับ ก็สามารถต่อได้ใช้งานได้ปกตินะครับ ซึ่งประสบการณ์ใช้งานของ Wi-Fi สาธารณะเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ดีกว่าต่อเน็ตมือถือแบบชัดเจนนะครับ ก็จะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆนะครับ ในสถานที่ข้างนอกครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟเนี่ยก็สามารถเล่นได้สบายๆเลยครับ ไม่ต้องกังวลว่าเรื่องของอินเทอร์เน็ตมือถือมันจะเสถียรไหมก็คือสามารถต่อได้แบบชิลๆสบายๆ อันนี้ถือว่า Sony ได้ทำการอัปเดตมาแก้ไขได้อย่างรวดเร็วและก็ถูกจุดถือว่าดีมากๆเลยครับ ส่วนการเปรียบเทียบเจ้า PlayStation Portal กับการ Remote Play กับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือ iPad เนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะใช้ PlayStation Portal เนี่ยผมก็ได้ใช้ในการรีโมทกับจอมือถือมาก่อนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ใช้เจ้า Black Bolt มาก่อนนะครับ Black Bolt เนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวไปนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกไปดูย้อนหลังได้นะครับ ตอนที่ใช้เจ้า Black Bolt เนี่ยมันมีความที่แบบว่าไม่ชอบอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับก็คืออันดับแรกก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับ ซึ่งหน้าจอมือถือเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็จะมีปัญหากันตรงที่บางทีเนี่ยเราเล่นเกมเนี่ยเราอ่านตัวหนังสือไม่เห็นเลยนะครับ ใช้คำว่าไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าตัวหนังสือมันเล็กมากๆนะครับ แต่พอมาใช้เจ้า PlayStation Portal เนี่ยโอ้โหเห็นแบบชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือแตกต่างในส่วนที่1นะครับ ก็คือเรื่องของขนาดหน้าจอ ส่วนต่อไปเรื่องของขนาดประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นภาพเรื่องของสีหน้าจอ อันนี้ก็ต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เจ้า PlayStation Portal นะครับ ก็จะให้ประสบการณ์การเล่นที่ดีกว่า เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมาข้างต้นนะครับ ผมไม่รู้ว่าทาง Sony ให้กับทีมบาเวียงมาจูนเรื่องของจอให้หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของจอเนี่ยก็คือต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงเรื่องของการถือจับนะครับก็ตอนที่ผมใช้เจ้า Black Bolt เนี่ยมันถือจับไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าด้ามจับมันค่อนข้างเล็ก แล้วก็ปุ่มมันก็ค่อนข้างเล็กนะครับ มันก็ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ พอมาเป็นเจ้า PlayStation Portal เนี่ยมันมีความเข้ามือมากกว่านะครับ เพราะว่าตัวจับหรือว่าด้ามจับเนี่ยมันเหมือนจอย DualSense ฉะนั้นเนี่ย feeling การจับก็จะทำได้ดีกว่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ของ PlayStation Portal นะครับ ก็อย่างที่ผมได้ทดสอบนะครับ ก็คือชาร์จเต็ม 100% แล้วก็เล่นมันจนหมดเหลือศูนย์นะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ 4 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานของพวกเครื่องพกพานะครับ ก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับ ผมเล่นตั้งแต่ศูนย์เนี่ยจนมันขึ้นเตือนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมงครับ ก็คือมันจะเหลือประมาณ 10% หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการเล่นจนให้มันหมดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 20 นาทีด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ก็เป็นไปตามมาตรฐาน สรุปนะครับ PlayStation Portal เนี่ยเหมาะกับใคร PlayStation Portal เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้เครื่อง PS5 เนี่ยไปเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ เครื่อง PlayStation Portal เนี่ยก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปเล่นที่ไหนก็ได้ โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยผมเน้นนะครับว่าแนะนำให้ต่อ Wi-Fi เป็นหลักนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะต่อมือเน็ตมือถือเนี่ยมันก็ต่อได้ แต่ว่าก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับว่ามันไม่ได้เสถียรเหมือนกับ Wi-Fi บ้านนะครับ เจ้า PlayStation Portal เนี่ยก็จะไม่ได้เหมาะกับคนที่เล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมขับรถหรือเกมฟุตบอล หรือเกมที่ต้องมีการเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือมันมีอาการ delay นิดนึงเนี่ยพอมันมีอาการ delay นิดนึงเนี่ยมันมีส่งผลต่อการเล่นเกมอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะเกมที่ต้องใช้ความเร็วหรือว่าการเคลื่อนไหวเร็วๆ ส่วนถ้าเป็นเกมแบบทั่วไปโดยที่ไม่ใช่ใช้การเคลื่อนไหวอย่างเร็วเนี่ย อย่างเช่นเกม RPG เกมคลาสสิกหรือไม่ก็เกม Turn Based เนี่ย อันนี้ก็คือเล่นได้ชิวๆสบายๆ รวมถึง ถ้าใครแบบว่าเป็นสายฟาร์มนะครับ อยากจะฟาร์มชิวๆเนี่ย อันนี้คือเหมาะมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จริงจังในการเล่นมากนะครับในการฟาร์ม เพราะว่าเราก็จะฟาร์มแค่ของอันนั้นเนี่ย PlayStation Portal เหมาะมากกับการฟาร์มของฟาร์มเวลฟาร์มไอเทมในเกมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการรีวิวใช้งานกับ PlayStation Portal 7 เดือนเต็ม ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ PlayStation Portal หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ PlayStation Portal ด้านไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราในทุกช่องทางสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย